คลิปนี้นะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งผู้สาวส่ำน้อยเด้อครับผมเด้อ มื้อนี้ได้ถือคุแดงมาครับผม ไปหาอิหยังเยอะคุแดงนี่ เอา ถ้าแม่นคุเขียวนี่ก็สิแซ่บกว่าเก่าอยู่ หาเก็บหิน เอา หาเก็บหินนะครับผม มื้อนี้ได้เมนูอิหยังเนาะ คือได้หาเก็บหินเนาะ เอา ได้หินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บาดที่นี่พอมาถึงบ้านก็ทำความสะอาดหินเด้อพี่น้อง ทำความสะอาดหินคัดดีๆ นะครับผม จากนั้นเราก็เอาเนื้อนะครับผม เอาเนื้อหมูของเฮานี่ละ เอาเนื้อหมูของเรามาหั่นนะครับผม มาหั่นเป็นชิ้นบางๆ โอ้ สิเฮ็ดอิหยังอีกเนาะ จิ้มจุ่มบ่เนาะ โอ้ เอา ทุบกระเทียมลงไปนะครับผม ตามด้วยพริกนะครับผม ตามด้วยพริก ตามนั่นแล้วก็เฮาก็สิรังสรรค์เมนูเอาไข่นะครับผม ตอกไข่ โอ้ คือนี่โยนแม่นเนาะ โอ้ ขนาดบ่มีตาหลังนี่ยังโยนแม่นขนาดนี้เลยนะครับผม เอาถ่านลงไปนะครับผม บาดนี้เอาหินลงมาย่าง เอาหินลงมาย่างนะครับผม แล้วก็ทาด้วยน้ำมันนะครับผม โอ้ สิเฮ็ดเนื้อย่างพี่น้อง เนื้อย่างบ่ได้ย่างค้างใส่กระทะเด้อพี่น้อง ค้างใส่หินนะครับผม โอ้ สูตรใหม่อีกแล้วเว้ย เอา นี่คือเป็นเนื้อย่างสูตรใหม่นะครับผม สูตรใหม่ ผู้ใดบ่มีกระทะก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องแนมดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ หินอันนี้มันเป็นหินธรรมชาติเด้ บ่แม่นหินลูกรังบ้านเฮาเด้ เอาหินลูกรังก็ได้นะ มันก็สิได้มีแคลเซียมไปนำกันไปเลยนะครับผม โอ้ อันนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นหินธรรมชาตินะครับผม หินตามลำธารเด้อพี่น้อง นี่แนะนำนะครับผม ผู้ใดบ่มีกระทะกินเนื้อย่างนะครับผม ใส่แบบนี้แทนได้เลยนะครับผม โอ้ ได้การ ได้การ เอานะครับผม นี่นะครับ สูตรใหม่นะครับผม เอา มีฮอดแนวจวดนะครับผม เอา เปิดฝานะครับผม โอ้ จวดนะครับผม โอ้ ได้การนะครับผม สาวส่ำน้อยจวดดีตะไนนะครับ เอา หลังจากที่จวดเรียบร้อยแล้ว โอ้ ส่งวินๆ จักหน่อยพี่น้อง หากับแกล้มก่อนว่าซั่นว่า เอา บาดนี้ก็สิได้เป็นคอเป็ดคอไก่ล่ะครับผม สิคอหยังก็สิคอเป็ด บ่เป็ดก็ไก่ซั่นล่ะ มันคือกันเนาะ ลอกหนังแล้วก็ได้ เอา ปิดฝานะครับผม หลังจากที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอากระตักออกจากกระทะนะครับ เอา บาดที่นี้เราก็จะมาใส่ อันนี้อาจจะเป็นผงนัวบ่ ผงนัวก้อนบ่ หรือจั่งใด คนอร์ คนอร์ก้อนนะครับผม เอามาต้มด้วยกันนะครับผม ให้มันนัวลุ่มลึกนะครับผม ก็สิบ่คือ ก็สิบ่นุ่มลึกส่ำของสาวบึงดอก เพราะว่าบ่ได้เช็ดผ้าเช็ดมือนะครับผม บาดที่นี้ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผม เอาใส่ซอสโชยุลงไป ตามด้วยอัดเบียร์ลงไปอีก 2 ขวดนะครับผม เพื่อความนุ่มนะครับ จากนั้นเราก็ต้องอย่างนี้ จากนั้นเราก็ฝานอ้อยลงไปอีกนะครับผม โอ้ย ตุ๋นอ้อยอย่างดีนะครับผม หวานอุ้ยหุยนะครับนี่ เอา ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม คอเป็ด คอไก่ หรือคอไก่ หรือคอเป็ดก็ไม่รู้นะครับผม มันคือกันเนาะ ตุ๋นอ้อย โอ้ เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่แต่ละเนาะ เอา โอ้ เอา ป้าๆ แล้วก็สิซิมเบิ่ง แล้วก็สิว่าได้การแล้ว แต่ว่ามันบ่แม่นกับแกล้มเนาะ มันเป็นกับข้าวเนาะครับผม โอ้ แซ่บได้การอยู่ครับ